ธรรมะจากต่างแดน ณ ประเทศแคนาดา พระธรรมเทศนาโดย พระธรรมมงคลญาณ พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังค์ สิรินฺธโร ประธานผู้ก่อตั้งสถาบันพลังจิตตานุภาพ
สวัสดี วันนี้ก็จะได้ ยกคาถา ที่พระพุทธองค์ได้ทรงแสดง คาถาในพระไตรปิฎก ล้วนพระพุทธเจ้าได้แสดง คำที่จะแสดงในวันนี้คือ ธัมโมหะเวรักขติธัมมจารี ธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติ เอสานิสังโสธัมเมเมสุจินเน นทุกขติงคัจจติธรรมจารี ผู้ที่ปฏิบัติธรรมพระธรรมย่อมรักษา ผู้ปฏิบัติธรรมไม่ให้ตกไปในที่ชั่ว คำนี้เป็นคำที่มีความศักดิ์สิทธิ์ หลวงพ่ออยากจะเปรียบเทียบว่าการที่เราปลูกต้นไม้ ในอันดับแรกเราก็จะต้องใส่ปุ๋ยรดน้ำ ต้นไม้ไม่ใช่งอกมาวันเดียวได้ผล จะต้องปลูก5 ปี 10 ปี จะเป็นต้นเงาะต้นทุเรียน หรือจะเป็นพวกมะม่วงมะปรางอะไรก็สุดแล้วแต่ ในขั้นต้นนั้นเมื่อต้นไม้ยังอ่อน ก็จะต้องใส่ปุ๋ยและรดน้ำ ให้ต้นไม้นั่นงอกงามเพื่อที่จะ ผลิตผลให้แก่เรา ในการที่ใส่ปุ๋ยรดน้ำก็คือลงทุนด้วยเงินลงทุนด้วยแรง ต้องซื้อปุ๋ยมาต้องใช้แรง แล้วก็ ต้องรอเวลา เช่นเดียวกันกับที่เราพากันปฏิบัติธรรม เมื่อเราปฏิบัติธรรม ในอันดับแรกก็ต้องเหน็ดเหนื่อยในอันดับแรกก็ต้องทรมานตัวบ้าง ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อที่จะปฏิบัติธรรมให้สมบูรณ์ อย่างพระพุทธองค์แสดงไว้ว่าให้ปฏิบัติธุดงค์ ก็เพื่อขัดเกลากองกิเลส ธุดงค์นั้นไม่ได้ไปทำเพื่อสะสมกองกิเลส แต่ทำเพื่อขัดเกลากองกิเลส ก็จำเป็นต้องลงทุน เหือตกยางออกสารพัดต้อง ไปทรมานอยู่ภายใต้ต้นไม้ เรียกว่าธุดงค์หรือว่าอรัญญิกธุดงค์ก็ในป่า อะไรเหล่านี้ เมื่อเรากระทำได้แล้ว ที่เราปฏิบัตินะเมื่อเราก็ทำได้แล้วเนี่ยก็เหมือนกับปลูกต้นไม้ อันดับแรกเราก็ปฏิบัติธรรม ต่อไปพระธรรม ก็จะกลับมารักษาเรา ต้นไม้ที่เราปลูกลงไปแล้ว ลงทุนลงไปแล้วเมื่อมันออกผลต้นไม้ก็มาให้เงินให้ทอง เราหมายความว่าให้ผลกับเราไม่มีที่สิ้นสุด เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น การปฏิบัติ ขัดเกลากองกิเลสนับไปตั้งแต่การ ทำสมาธิ เมื่อเราทำสมาธิแล้ว ก็จะต้อง เหนื่อยเมื่อย เดินจงกรมก็เหนื่อยเมื่อย แต่ว่าผลออกมานั้นมันก็กลายเป็นพลังจิต พลังจิตนั่นคือผลิตผลของสมาธิ เหมือนกันกับผลิตผลของต้นไม้ที่ออกมารักษาคน ให้เขาเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ก็เพราะว่าเขาได้ปลูกต้นไม้ ต้นไม้ก็ทำให้เขาร่ำรวย เช่นเดียวกันกับเมื่อปฏิบัตินั่งสมาธิเดินจงกรม ในหนทางที่ถูกต้อง ในเรื่องของหนทางที่ถูกต้องเนี่ยเป็นความสำคัญ เพราะว่าเช่นการรักษาต้นไม้ ก็รักษาในทางที่ถูกต้อง ต้นไม้บางอย่างรดน้ำมากเกินไปก็ตายเน่า ใส่ปุ๋ยมากเกินไปก็ตายฟรี ต้องใส่พอดีพอดี ต้องรดน้ำให้พอชุ่มโชก ไม่ใช่เป็นแบบน้ำท่วมต้นไม้ก็ตายหมด อย่างนี้เป็นต้น เช่นเดียวกันกับเราพากันทำสมาธิ เราก็ต้องทำพอดีพอดี สิ่งที่มันจะพอดีได้นั้น อยู่ที่ท่านจะได้พากันศึกษา ศึกษาเขาเรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทา หนทางกลาง หนทางกลางก็คือหนทางพอดีพอดี อย่างเช่นพระองค์ทรงแสดง สัมมาสมาธิ สัมมาสมาธิท่านก็ให้ทำ ไปถึงฌานที่สี่ไม่ต้องเกิน อย่างนี้ ก็ถือว่าเป็นสัมมาสมาธิ เมื่อทำพอดีพอดีพลังจิตก็เกิดขึ้น เมื่อ ทำเกินกว่าไป ก็เรียกว่าสูบกินพลังจิต เมื่อสูบกินพลังจิตผลออกมาก็ไม่ดี เกิดเป็น ประสาทหลอนบ้างเกิด เสียสติบ้างมันก็มีเพราะมันมากเกินไป อย่างนี้เป็นต้น เมื่อเป็นเช่นนั้นการรักษาสมาธิของเราทั้งการเดินจงกรมทั้งนั่งสมาธิ เราก็ทำพอดิบพอดีเมื่อทำพอดิบพอดีแล้วพลังจิตก็สะสม เมื่อสะสมมากเข้ามากเข้าพลังจิตนี่จะกลับมารักษาเรา ชีวิตของคนเราเนี่ย จะต้องพบวิกฤตการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิต ไม่รู้ว่ากี่หนอาจจะ9 หน 10 หนอาจจะหนหนึ่งสองหน ที่ให้เราต้องตัดสินใจโดยเด็ดขาด แต่ถ้าหากว่าเราตัดสินใจผิด ในวิกฤตการณ์นั้นเราก็จะต้องเศร้าใจไปตลอดชีวิต แต่ถ้าหากว่าเราตัดสินใจถูกนั้นเราก็จะสบายไปตลอดชีวิต สิ่งที่จะตัดสินได้นั้นคือที่ถูกต้องนั้นคือพลังจิต พลังจิตเมื่อสะสมมากขึ้นมากขึ้นแล้วก็กลายเป็นตัวเตือน เหมือนกันก็ท่านทั้งหลายพากันเรียนหนังสือ เมื่อเรียนหนังสือนั่น ในขั้นแรกก็ต้องไปโรงเรียนเหน็ดเหนื่อยกว่าจะเรียนจบประถมมัธยม เมื่อเรียนจบประถมมัธยมแล้ว เราก็ การศึกษาความรู้เหล่านั้นก็เข้ามาฝังสนิท สะสมอยู่ที่จิต เมื่อเราเปิดหนังสือเอามาอ่านเราอ่านได้หมดเราต้องการจะเขียนอะไรเราก็เขียนได้เพราะมันมีตัวเตือน ถ้าเราเขียนผิดมันก็เตือนเพราะเราได้สะสมเอาไว้แล้ว แต่คนที่ไม่ได้เรียนหนังสือ ไม่มีตัวเตือนตัวนี้ จะอ่านก็อ่านไม่รู้เรื่องจะเขียนก็เขียนไม่รู้เรื่อง เหมือนกับคนที่ไม่ได้ทำสมาธิ เมื่อไม่ได้ทำสมาธิเขาก็ไม่มีพลังจิต เมื่อไม่มีพลังจิตมันก็ไม่มีตัวเตือน ตัวเตือนจึงเรียกว่าเป็นตัวที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นคำที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าธัมโมหะเวรคติธรรมจเร ผู้ปฏิบัติธรรมแล้วพระธรรมจะต้องรักษาผู้นั้นไม่ให้ตกไปในที่ชั่ว ก็คือไม่ให้ตกไปในที่โง่ ถ้าคนไม่ได้ ร่ำเรียนหนังสือคือไม่ได้รับการศึกษาเขาเรียกว่าคนโง่ แต่คนที่ได้เรียน ศึกษาเขาเรียกว่าคนฉลาด ประเทศใดที่มีคนโง่เยอะๆประเทศก็ไม่เจริญเพราะอ่านหนังสือไม่ออก แต่ประเทศใดที่ มีคนรู้จักหนังสือแทบทุกหัวระแหง ประเทศก็เจริญเพราะคนอ่านหนังสือออก ฉันใดก็ดีร่างกายตัว ที่เราได้มาจิตใจที่เราได้มา เขาเรียกว่าเป็นคนเพราะเมื่อเป็นเช่นนั้น ถ้าหากว่าเราเป็นคนโง่ เราก็ไปเจอความชั่ว รู้ความชั่วหรือความดีก็ต้องไปตกความชั่วแต่ถ้าหากว่าเราเป็นคนฉลาดเราก็ไปตกอยู่ในฐานะดีนี่เขาเรียกว่า เป็นผู้ที่ได้สะสมพลังจิต หรือเรียกว่าสะสมคุณงามความดี เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย พาที่นับถือพระพุทธศาสนาพากันคิดว่าเถิดว่าพระพุทธ ศาสนาสอนให้มีศีลสมาธิและปัญญา เมื่อเรามี สมาธิ แล้วก็มีพลังจิตแล้วศีลมันก็เกิดขึ้นมาเอง เมื่อเรามีพลังจิตแล้วปัญญาก็เกิดขึ้นมาเอง เพราะฉะนั้นตัวสำคัญก็คือสมาธินั่นแหละ เมื่อเป็นเช่นนั้นท่านทั้งหลาย อย่าพากันละเลยพยายามทำสมาธิแม้ว่าจะวันละเล็กละน้อยเท่าไหร่มากเท่าไหร่ตามสมควรก็จะถึงซึ่งความเป็นผู้ไม่ประมาทสวัสดี
สาธุ